ก็อย่างว่าละครับพอเรา ทำเรื่องชันโรงให้ดูบ่อยๆเข้าก็มีคนถามว่ามันเลี้ยงยากเลี้ยงเย็นไหมมันต้องทำอะไรยุ่งยากไหม <laughs> ไม่ยุ่งไม่ยากอะไรเลยนะครับตอนนี้ผมขี้เกียจพาเดินในสวน ก็เลยไปยกลังมาเลยครับเลี้ยงแม่งต้องกล่องเลี้ยงเนี่ย นะครับมันก็อยู่เนี่ยครับมันจะไปไหน เลี้ยงง่ายจะตายก็ชันโรง เพียงแต่ว่า อย่าหันปากหนีเอ้ากัด มันไม่ต่อยไงครับนะฮะ ผมรัดลังเอาไว้ให้แน่นเลยนะ เพราะบ้านผมแมวเยอะแล้วก็หาอะไรมาทับขาหน่อยนึงเพราะว่าตรงนี้แมวเยอะเท่านั้นเอง ก็ตั้งมันอยู่อย่างเงี้ยครับมันอยากกินอะไรมันก็ไปหาเอาเองครับ ที่จริงผมบอกแล้วมันไม่ใช่เลี้ยงชันโรงชันโรงมันจะเลี้ยงเรา ครับเนี่ยมันบินมันก็บินอยู่แถวตัวเนี่ยครับ เดี๋ยวพอนั่นมันก็ไปหากินเองนะครับชันโรง คือเลี้ยงในห้องตรงไหนก็ได้ครับหลังคาแขวนไว้จะโอ้ทำยังไงได้หมดครับสมมุติว่าคุณไม่มีพื้นที่พื้นดิน นะครับส่วนหลังคาอย่างเงี้ยคุณทำแขวนเลยปื๊ดยาวไปเลย1 2ได้10 ลังได้10 ลังครับหันหน้าไปคนละทางครับหันหลัง เลี้ยงบนลังนะบนคานนะครับ หันหน้าไปทางเข้าทางออกไปคนละทางมันก็ได้แล้วครับชันโรง นะครับ มันไม่ต้องเรื่องมากไม่ต้องยุ่งยากผมขี้เกียจเข้าสวนไงคนมาขอดูชันโรงหน่อยอะไรหน่อย ตั้งแม่งตรงนี้เลย <laughs> เดี๋ยวคนก็ง่ายๆครับเพราะแถวนี้มันก็มีดอกไม้ดอกหญ้าเดี๋ยวมันก็หากินอยู่แถวนี้แหละ ไม่ยากไม่เย็นอะไรกับมันบ้านเราเป็นสวนไง เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอาหารมีต้นหญ้าเยอะมีต้นดอกเรียกอะไรอะเกสรจากกล้วยบ้างเกสรจากมะรุมอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันเลยมีเยอะก็ตั้งเลี้ยงกันตรงนี้แหละนะ เนี่ยครับง่ายๆ ชันโรงเป็นอะไรเลี้ยงง่ายครับคุณไม่ต้องไปทำไมต้องรัดแน่นมาบ้านผมแมวเยอะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นต้องไปเปิดมันดูไง แล้วมันก็บินเข้าบินออกอยู่อย่างเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหม ฮะแต่เมื่อถ่ายอยู่ข้างถนนเนาะมันก็เลย มีเสียงรบกวนแล้วก็กำลังก่อสร้างอะไรกันเยอะแยะ ให้รู้ครับว่าชันโรงเลี้ยงง่ายเท่านี้ก็เลี้ยงได้แล้วนะครับเพราะนั้นพื้นที่30กล่องเนี่ยนิดเดียว คือมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วหันทางไปคนหันทางเข้าเนี่ยครับตรงนี้ทางเข้าเนี่ยหันไปคนละทิศคนละทาง มันก็อยู่ด้วยกันได้มันไม่หลงทางหรอกครับเพราะว่า มันจำกลิ่นของนางพญาได้เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเข้ารังผิด <laughs> ไม่ใช่คุณผู้ชายที่เข้าห้องผิดเข้าห้องคนใช้บ่อยๆ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับชันโรงนี่มันจำของมันได้ เพราะฉะนั้นเวลาจะย้ายก็คือรอให้มันมืดค่ำดึกเดินกลางคืน แล้วก็เอาฝาเนี่ยครับฝาอย่างเงี้ยปิดเข้าไปแล้วก็อุ้มไปไหนไปเลยครับผม ย้ายได้หมดอ่ะ วันนี้ก็ส่งไปบ้างนะครับวันนี้ก็ส่งไปไหนนะ ส่งไปไหนวะนึกไม่ออกลำพูน <laughs> ส่งไปลำพูนครับแล้วแต่เนาะ คือใครเห็นคุณค่าก็เอาไปเลี้ยง คือเราไม่ได้เลี้ยงมันนะ มันเลี้ยงเราครับเพราะว่ามันหากินเองไงเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลายังต้องหาอาหารให้กินเลี้ยงไปก็ตายไป เลี้ยงชันโรงนี่ไม่ได้เลี้ยงครับมันเลี้ยงเรามันไปหากินเองแล้วก็เอาน้ำหวานมาให้เราเอาขี้ผึ้งมาให้เราเอายางไม้มาให้เราครับผมอ่ะ เป็นการบอกให้รู้ว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจอาจต้องใช้เวลานานครับแต่เมื่อมันสำเร็จแล้วมันก็จะอยู่กับเราตลอดไปชันโรงนี่มันไม่ย้ายรังนะ ชันโรงนี่ไม่มีการทิ้งรังอยู่1 ปี 2 ปี 3 ปีครับซึ่งต่างจากผึ้งโพรงมันย้ายรังได้ มันทิ้งรังแต่ผึ้งโพรงแต่ชันโรงนี่ไม่มีทางครับมันอยู่มันอย่างนี้แหละ ถ้าเราอยากจะย้ายรังเราก็ย้ายยกรังไปเท่านั้นเอง นี่ผมก็ตั้งไว้สักพักหนึ่งฮะ ประมาณนี้แหละไม่ได้ทำอะไรมากมาย บางทีคนมาขอดูบ้างอะไรบ้างไง ก็บางทีไม่ได้เข้าสวนเพราะว่าอยู่บ้านคนเดียวก็ แต่ยกมาตั้งมาตรงนี้สักรังนึง ง่ายๆผม ผม jam aromdee ครับ 0809898770 มีขายนะครับรังแบบนี้มีขาย แบบว่าปิดฝาแล้วยกรังไปเลยมีครับผมมาแต่อยากให้มารับเองที่กำแพงเพชรครับแต่ถามว่าส่งได้ไหมมันก็ส่งได้อยู่ แต่ก็อย่างว่าแหละครับขนส่งถ้าเจอขนส่งดีมันก็ดีถ้าเจอขนส่งไม่ดีมันกลิ้ง <laughs> มันจะไม่เป็นรังชันโรงเอาครับมันจะกลิ้งก็ครับ แต่เดี๋ยวนี้ขนส่งปรับปรุงดีขึ้นเยอะนะ ผมบอกเลยว่ามากล่องไม่บุบไม่อะไรต่ออะไรเท่าที่เราส่งผมก็ส่งของกันทุกวันไง วันนี้แบบนี้ก็รอเบสมารับนะครับมีอีก2 กล่องที่แพ็คไว้แล้วเนี่ย น่าจะมาตอนเย็นๆก็ยังไม่มีอะไรเสียหายนะฮะส่งไม่เหมือนเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้น่าจะมีการว่าตกงาน สำหรับผู้ที่ทำของพัง มันก็เลยไปได้เนาะ โอเคครับนี่คือการเลี้ยงชันโรงแบบง่ายๆนะครับวางมาตรงไหนก็ได้ครับบนฝาโอ่งบนกระถางบนต้นไม้บนคาบ้านหลังคาบ้านชายคาบ้านโอ้ยมัดได้หมดครับผม อันนี้ผมใส่น้ำมันกันมดไว้เท่านั้นเอง ครับผมสวัสดีครับ